สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เห็นใส่เสื้อเหมือนเดิมๆอย่างเงี้ย จอยเพิ่งเลิกงานนะทุกคนนะ เมื่อวานก็ใส่ตัวนี้อาบน้ำเสร็จตอนเย็นๆจอยก็ใส่ตัวนี้ใช่ไหม แล้วทีนี้ไปทำงานจอยก็เลยใส่ตัวนี้ไปจ้ะนะจะได้ซัก วันนี้ก็เก็บลูกพลัมมาให้ดูแต่วันนี้แต่ว่าวันนี้จอยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะคะ นี่ ลูกพลัมจ้ะ เก็บมาหักกิ่งมาอย่างนี้จ้ะเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวเขาได้แตกเขาแตกทุกปีนะคะ โอ้ยเสียงรถพยาบงพยาบาลโหยหวนทุกคน เก็บมาเยอะๆอย่างนี้ เก็บมาให้พี่ทรายจ้ะนะ เก็บเอามาไว้ให้พี่ทราย เพราะว่าคุณลุงพาลงเขาก็เก็บเหมือนกันวันนี้ แล้วคุณลุงพาลงก็ไปเที่ยว เขาก็กว่ากว่าจะกลับมาอีกทีก็ นู่นแหละโรงเรียนเปิดเทอมเหมือนจอยอะจ้ะทุกคน ก็เลยแบบว่า พากันเก็บมาบ่มเอา เพราะว่าสองวันก็สุกแล้วจ้ะนะสองวันก็สุกแล้วก็ทิ้งตรงนี้สองวันก็ก็สุกแล้วนะจอยก็จะเลือก ลูกสุกลูกอะไรอย่างเงี้ย เยอะ แล้วทีนี้มันไม่มีใครไปเก็บใช่ไหมล่ะ อ่าครูก็โรงเรียนปิดเทอมก็ไม่มาไง เพราะว่าภารโรงไม่ได้เปิดโรงเรียนอย่างเงี้ย ก็ไม่มีใครเข้าไปเก็บไงทุกคนทีนี้มันก็จะเต็มเน่าทิ้งเงี้ยเสียดายอยู่ เนี่ย นี่ดู เห็นไหม เดี๋ยวจอยจะเอาให้พี่ทรายแล้วก็แบ่งให้น้าสาวแฟนจ้ะ นะ แม่ย่าจอยเขาอยู่ไกลแต่ไม่มีใครเขาขึ้นไปให้ โทษทีนะ เขาตัดหญ้า ตัดต้นมงต้นไม้ นี่ เขาตัด ต้นไม้ยังไม่เสร็จเมื่อวาน ดูสิ หนอนก็เริ่มจะกินทุกคน มันสุกเยอะหนอนเริ่มกิน ตัดไอ้ไม้ไอ้รั้วยังไม่เสร็จเลย เมื่อวานก็ตัด เมื่อวานเขาก็ตัด วันนี้ก็ตัดอีก นะคะ มันรั้วยังไม่สุกมันยังไม่เสร็จ นี่ คนเห็นไหม <laughs> เยอะเยอะบอกไว้ให้ เยอะ แล้วอยู่ในบ้านก็มีสองถาดสามถาดนะคะ เก็บให้พี่ทรายด้วย แล้วก็เก็บให้ญาติเราด้วย อย่างเงี้ย เนี่ยสุกเยอะอยู่นะ เต็มเลยเนี่ยในถุงเนี่ยหิ้วมาไม่ไหวแล้วพี่โชคดีพี่แอนดี้เขาไปรับจอยนะวันนี้เขาไปส่งจอยแล้วก็ไปรับจอยจ้ะจอยออกไปทำงานตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะคะออกไปทำงานตั้งแต่ตีห้าครึ่ง พี่แอนดี้เขาก็ไปรับไปส่งจอยวันนี้เขาเห็นจอยเดินมาติดต่อกันสองสามวันเขาเหนื่อยไง ก็แป๊บหนึ่งนะ อู้นี่ไอ้ถุงเนี่ยทุกคนเยอะ มันเยอะมันเยอะ เอามาทำอะไรกินคะก็กินแบบสดๆนี่อย่างเงี้ยแหละจ้ะกินอย่างนี้ก็ได้กินกับพริกเกลือก็อร่อยนะเหมือนพุทราแต่ว่าส่วนใหญ่ชอบกินสุกไง อันนี้ลูกดิบอยู่ค่ะ เราจะเลือกหาลูกสุกไว้ก่อน นี่ เพื่อนที่บอกว่าแบ่งให้ทรายเยอะๆไปเลยว่าอยู่ฉันก็ไม่ค่อยกินแน่นอนอยู่แล้วแหละ <laughs> ให้พี่ทรายก็ให้น้าสาวแฟนไปเยอะๆเออเพราะจอยไม่อยู่นะจอยไปเมืองไทยจอยก็ไม่ได้กินนะที่เก็บมานี่ตัวเองไม่ได้กินนะทุกคนไปเมืองไทยละ ถ้าตัวเองอยู่ก็ได้กินนั่นแหละ ก็ได้ไปเก็บได้หลายรอบ เก็บมานี่ก็มาเผื่อแผ่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนี่แหละจ้ะทุกคน ไม่ได้กินคนเดียวหรอก ก็ทำงานอีกวันหนึ่งวันพรุ่งนี้จอยก็ไม่ได้ทำละ นะคะจอยก็หยุดยาวละ เตรียมตัวกลับเมืองไทยเตรียมตัวแพ็คของกลับเมืองไทยอะไรเงี้ย ที่แรกกับลุงพานโลกบอกมันไม่ดกหรอกว่าอย่างเงี้ยนะปีนี้ฉันไป ฉันเห็นมันไม่ดกเลยใช่แล้วเนาะขับรถผ่านเนาะไม่ได้เดินไปดู ที่ต้นมันนะที่ต้นมันน่ะดกเพื่อนๆแต่ใบมันปิดนี่เห็นไหมเนี่ยมันเริ่มเน่าอย่างนี้ถ้าพอมันเริ่มเน่าอย่างนี้ปุ๊บนะ มันก็จะลามเป็นที่ลูกอื่นจ้ะทุกคนนี่นี่ นะมันก็จะลามทำให้ลูกอื่นเน่าด้วย วันนี้คุณลุงก็จอยบอกคุณลุงเขาอยู่เมื่อเช้าเธอเก็บไปเลยนะ เก็บไปบ่มเอาเออใช่ฉันก็จะเก็บไปบ่ม เพราะว่าเมียแกชอบเหมือนกันนะคะ ก็จะมีจอยกับแกเนี่ยแหละที่เก็บ คนอื่นก็ไม่ค่อยเก็บกันละฝรั่งส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเก็บกินกันหรอกคนอื่นก็ชอบซื้อชอบเสียเงิน เราก็เก็บนะ ยิ่งของฟรีข้างทางนี่ยิ่งชอบแต่ปีนี้คงไม่ได้ไปเก็บแอปเปิลแอปเปิลข้างทางให้ใครดู เก็บมาจอยก็ไม่ค่อยกินเก็บมาจอยก็ให้แต่เพื่อนฝูง นี่เพื่อนข้างบ้านจอยนี่ นะพวกแบล็คบงเบอรี่อะไรเงี้ยไม่ค่อยได้กินหรอกขนาดแอปเปิลจอยนี่จอยจะให้พี่สายไปหมดอยู่ เพราะว่าเอาไว้ก็ไม่มีใครกินไงให้พี่สายไปนั่งกิน กับ พี่เกลืออยู่ เก็บไว้ก็ไม่ได้กินแล้วให้แกยก ให้แกไปเลยอันนี้เริ่มนิ่ม คนแก่เขาตัดเขาก็จะ ตัดมั่งหยุดมั่งของเขาอย่างนี้นะทุกคนนะ นี่ บางทางคงบอกว่าก็เอามาเมืองไทยด้วยสิก็ไม่เอาไปจ้ะนะ เขาห้ามเอาผลไม้ ไปเมืองไทยแบบอย่างเงี้ย เพราะว่ามันมีนงมีหนอนมีวัชพืชจ้ะ นำผลไม้แบบอย่างเงี้ยเข้าไม่ได้ เข้าเมืองไทยไม่ได้จากกฎก็เข้าไปอ่านดู ผลไม้สามารถนำเข้าประเทศไทยได้ไหมเขาบอกว่าไม่ได้เพื่อนๆนะ เมล็ดพันธุ์พืชผัก อะไรอย่างเงี้ย นำไปก็ไม่ได้ อันไหนที่ก็ไม่ให้เขาเอาเข้าก็ไม่ต้องเอาเข้าเพื่อนๆเนาะ ง่ายๆแค่นั้นแหละ นี่เห็นไหมล่ะเต็มเลย ไปดูใกล้ๆดูสินั่นน่ะเห็นไหม โอ้โหเห็นเสาไอเนี้ยไม่อยากให้เห็นเสาล่ม อืม นี่ นะบางท่านคงจะเก็บมาหมดต้นแล้วมั้งคะอย่างเงี้ย ถ้ามันหมดต้นก็จะบอกแล้วว่าเก็บอีกหลายรอบ <laughs> นะถ้ามันหมดต้นก็คงจะบอกมันมีได้แค่นี้แหละค่ะ จะบอกทำไมว่าเก็บ ได้อีกหลายรอบอยู่ อืม เนี่ยมันเริ่มมันเริ่มเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะเริ่มเน่าทุกคนนะจะเริ่มเน่า โชคดีพี่แอนดี้ไปวันนี้ที่แรกว่าจะไม่เก็บมาหรอกเพราะว่าจอยหอบมาสองวันติดต่อกันแล้วไงอันนี้รอบที่สามนะเนี่ยที่หอบมาเนี่ย รอบรอบเมื่อวานก็เอามาได้แค่นี้เอามาไม่ได้มาได้เอามาแค่นิดเดียวเพราะจอยเดินไกลจอยเหนื่อย จอยก็เลยไม่เอามาเยอะ นะวันวันแรกเอามาเยอะอยู่ได้เอามาประมาณหกหกโลเจ็ดโลอ่ะ อืม แต่ทีเนี้ย รอบเนี้ย เอามาเยอะอยู่เนี่ย เพราะว่าพี่แอนดี้เขาไปรับจอยไง นะคะ ก็ไปรับ ขับรถไปรับเมียก็เลยแบบเอามาเยอะได้ จอยก็เนี่ยแหละทำงานอีกวันพรุ่งนี้ ไปทำแค่สองชั่วโมงพรุ่งนี้เพราะจอยทำชั่วโมงเสริมมาไว้ละ ก็ไปทำวันพรุ่งนี้ก็ หยุดยาวเลยทีนี้จนไปถึงเดือนกันยาเลยจ้ะ อืม อร่อย ลิปสติกก็ออก <coughs> ติดมือไปทั่วเลย ลิปสติกไอเนี้ยมันมันมันไม่ได้ติดทนนานไงมันออก น้องไม้ก็จะกลับวันนี้ค่ะเย็นบ่ายๆอันนี้มันยังไม่สุกดีนะมันเริ่มแบบเหิมๆอ่ะห่ามๆอ่ะ อมเปรี้ยวหวานกินพริกเกลือ อือหือ พอมันเริ่มห่ามๆเงี้ย ตัวโตตัวผึ้งไปเจาะไปรูหมดเลย เน่า อืม ลิปสติกเนี่ย <laughs> ออกจากปากหมดเลย เนี่ยเก็บมาก็แจกเพื่อนฝูงนี่แหละเพื่อนๆเอ้ย แจกพี่ทราย เอาไปแล้วเอาไปให้น้าสาวแฟนด้วยแกชอบแกชอบเอาไปทำแจมอ่ะทุกคน เอาไปทำแยมนั่นแหละที่นี่เขาเรียกแจม อันนี้สุก อืม แล้วมัน เห็นไหม อ่าถ้า เอฟ ซี คงจะถามบางท่านถามเอามาปลูกเมืองไทยได้ไหมจอยไม่ทราบนะเพื่อนๆนะ ก็จอยไม่ทราบมันปลูกได้ไม่ได้เพื่อนๆต้องเข้าไปดูในเว็บไซต์ค้นหา ค้นหาดูในเว็บไซต์ว่ามันปลูกได้ไหมจอยก็ไม่ทราบเหมือนกันจอยไม่เคยจอยไม่ได้อยู่เมืองไทยเพื่อนๆจอยไม่รู้จ้ะจอยไม่เคยปลูกอะไร จอยไม่เคยปลูกอะไรของเมืองนอกที่เมืองไทยจอยไม่รู้จ้ะสมัยก่อนที่ว่าจอยยังไม่ได้ผัวฝรั่งจอยก็ปลูกข้าวปลูกอะไรเงี้ย Morning, you alright?
All right, love.
I'm fine, thank you. Nearly done now, you?
Pardon?
Nearly done?
Hopefully, hopefully, tidying up's the worst.
Oh, you you are- you do a very good job.
Well, it looks better, doesn't it?
Oh, you look much better. อืม <laughs> คนแก่เขาตัดเขาเขาตัดรั้ว แก่เขาก็ทำงาน เจ็ดสิบแปดสิบเขาก็ทำงานอยู่เนี่ย รับจ้างตัดรั้ว ตัดรั้วที่ว่าเป็น มีต้นไม้อ่ะ อืม อร่อย อืมสุดยอดทุกคน อร่อยจริงๆ อยากให้เพื่อนๆได้ลองชิมนะแต่ว่าเนาะก็หอบไปเมืองไทยไม่ได้ ไม่ให้เอาไป บางคนเขาเอาไปเขาก็เขาก็เอาไปสุ่มไปมั้งจอยไม่รู้นะทุกคนเนาะก็ของคนอื่นเขาอะ แต่กฎเราอ่านตามกฎของแต่ละประเทศพอเขาไม่ให้เอาไปก็ไม่ให้เอาไปนี่ ข้างในเป็นงี้นะคะ นี่ นี่อย่างนี้ อืม เมล็ด มันสุกงอมมันหวานเจี๊ยบ หวานมาก เห็นเราคิดถึงยาโจร ยาโจรชอบชอบ นะเพื่อนๆเนี่ย ชอบมากเลย อืม ยาโจรกินทีละลูกสองลูก เอาไว้สักสามวันศุกร์ บอกเลยสามวันศุกร์ทุกคนได้จ้ะมีอะไรก็มาให้ดูนะคะ ทุกคนผลไม้ช่วงหน้าร้อนของประเทศอังกฤษก็อย่างเงี้ยแหละจ้ะไอ้ไอ้ที่ว่าจอยชอบที่สุดก็คือลูกพลัมจ้ะโอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยจ้ะขอบคุณค่ะบาย